ครับนักศึกษาตอนนี้เราได้ define variable เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มฝึกลงข้อมูลนะครับ ให้จินตนาการว่าสมมติว่าเราเก็บข้อมูลมาแต่ละคนจำนวน 20 คน แต่ละคนก็เก็บข้อมูลมานะอย่างละหนึ่งหน้าทีนี้ก็จะมีข้อคำถามเกี่ยวกับสมรรถภาพ 7 ข้อ มีเพศ อายุ ชั้นปีที่เรียน แล้วก็คณะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็จะต้องเอาข้อมูลที่เขาตอบเหล่านี้ไปลงรหัสใน Data Editor ของ IBM SPSS นะครับสมมติว่าอาจารย์ขอทำให้มันเป็นอันเล็กๆแบบนี้หน้าต่างนะโอเคนะครับแล้วก็หน้าต่าง IBM SPSS นะคนแรกสมมติข้อคำถามตัวแบบสอบถามชุดแรกก็เป็นของคนที่ 1 ใช่ไหมเราก็พิมพ์ไป 1 นะครับวิธีการในการลงข้อมูลก็คือแถวหมายถึงคนที่เท่าไหร่หรือเป็นข้อมูลชุดที่เท่าไหร่หรือคนที่เท่าไหร่สมมติว่าเราเก็บข้อมูลมา 20 คนใช่ปะตรงนี้ก็จะต้องมี 20 แถวอย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นตอนที่เราลงข้อมูลของคนแรกก็จะเป็นข้อมูลเฉพาะของแถวที่ 1 นี้เท่านั้น วิธีการลงก็คือเราจะลงจากซ้ายไปขวานะครับนะโอเคสมมติคนแรกเขาตอบข้อ R1 ว่าเห็นด้วยก็คือ 5 เราก็ใส่ 5 ไปนะครับข้อที่ 2 ค่อนข้างเห็นด้วยเราก็ใส่ 4 ไป ข้อที่ 3 เห็นด้วยใส่ 5 นะครับข้อที่ 4 ใส่ 4 นะข้อที่ 5 ตอบ 1 ใช่ไหมแล้วก็ใส่ 1 ข้อที่ 6 ตอบ 1 แล้วก็ข้อที่ 7 ตอบ 2 อันนี้ก็จะเป็นการใส่ข้อมูลนะครับของคนแรกในข้อ 1 R1 จนถึง R7 สมมติคนแรกนี้เขาเป็นเพศชายใช่ปะเป็นเพศหญิงนะครับโทษทีเพศหญิงเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าตอบเพศหญิงให้ใส่เลข 2 ใช่ไหมก็ใส่เลข 2 นะครับอายุ 19 ก็ใส่ 19 นะครับเรียนชั้นปีที่เท่าไหร่เรียนชั้นปีที่ 1 โอเคเรียนอยู่คณะอะไรคณะแพทยศาสตร์ก็เมื่อกี้เราบอกว่า medicine ก็คือรหัส 1 ใช่ไหมแล้วก็ใส่ 1 นี่ก็คือเป็นการที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวแปรทุกตัวแปร แต่ถ้าเรากรอกเกินนะสมมตินะเรากรอกเกินตึ้งตรงนี้มันจะมีคำว่า var 000008เนี่ยแสดงว่าเป็นตัวแปรที่เรายังไม่ได้ define ไว้นะครับมันก็เป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งที่เตือนว่าเราอาจจะกรอกข้อมูลผิดแล้วก็เคลียร์มันก็คือลบมันไปซะนะครับคลิกขวาแล้วก็เคลียร์ก็คือการลบทีนี้สมมุติว่าเรากรอกข้อมูลถึงตรงนี้ละนะเราจะต้องเริ่มมากรอกคนที่2เนี่ยมีวิธีการเราอาจจะใช้ cursor เลื่อนมาอย่างนี้ใช่ไหมบางทีเมื่อยนิ้วนะเลื่อน cursor เยอะเกินถ้ากรณีตัวแปรเยอะเราอาจจะใช้กดปุ่ม Home ในคีย์บอร์ดเราก็ได้ Home พอกด Home ปั๊บนะนี่มันก็ย้อนกลับมาตรงข้างหน้าเลยนะครับท้ายที่สุดละเราก็ คีย์ข้อมูลคนที่2นะ ก็คนที่2นะข้อแรกตอบ 4 5 4 4 5 5 5 นี่ นะเพศเป็นเพศหญิงใช่ไหม2อายุ 19 อยู่ชั้นปีที่ 1 เรียนคณะทันตแพทย์ใส่รหัส 2 หมายถึงคณะทันตแพทย์อย่างเงี้ย นะครับอันนี้เราก็สามารถคีย์ข้อมูลได้คนที่ 2 เรียบร้อยแล้ว นะครับ คืออาจารย์ใช้โปรแกรมนี้มานานนะแล้วก็สมัยตอนที่อาจารย์ ยังเป็นเด็กๆอาจารย์ก็ทำ หารายได้พิเศษนะก็คือคีย์ข้อมูลให้กับ งานวิจัยของอาจารย์อย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย อาจารย์ก็มีความสามารถในการคีย์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็ไม่ค่อยผิดเท่าไหร่ อันนี้ก็ที่แกบอกก็หมายความว่า ในช่วงแรกๆเราอาจจะคีย์ข้อมูลยากนิดนึงแต่เราจะพบว่าหลังๆมานะครับถ้าเราทำชินเนี่ยเราจะพบว่าเราก็จะคีย์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันกับที่อาจารย์คีย์ นะครับอันนี้ก็คือเป็นการลงข้อมูล ดังนั้นสิ่งที่เราจะ ทำก็คือว่าสมมุติว่าเรามีตัวอย่างอยู่20ตัวอย่างเราก็จะคีย์ข้อมูลไปอยู่20ข้อมูล นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างการคีย์ข้อมูลสมมุติว่าในที่นี้ นะครับอาจารย์ได้คีย์ข้อมูลไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะมีโพยเรียบร้อยแล้วเนาะก็อาจารย์ คีย์เสร็จอาจารย์ตั้งชื่อมันว่า exercise 1นะ underscore raw data ก็คือคำว่า raw data ทำให้เรารู้ว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลดิบที่ยังไม่มีการตกแต่งหรือวิเคราะห์อะไรใดทั้งสิ้น นะสมมติ อาจารย์เปิดขึ้นมานะอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลที่อาจารย์กรอกไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะข้อมูลนี้ก็จะตรงกับข้อมูลที่อยู่ในแบบสอบถาม ของอาจารย์ เนาะ โอเคนั้นคนที่2 R5 ถึง R7 เนี่ยก็คือ555เดี๋ยวอาจารย์เช็คก่อน คนที่2 R5 ถึง R7 ก็คือ55โอเคตอบถูก ดังนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่อาจารย์ทำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่อาจารย์ลงเสร็จสิ้นทั้ง20คน ทีนี้ เมื่อเราลงข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเชื่อใจตนเองเป็นอันขาดเพราะว่า เวลาเราลงข้อมูลเนี่ยบางทีเรานิ้วเราอาจจะกดผิด แล้วข้อมูลอาจจะผิดพลาดได้ก็คืออย่างเช่นจะสอบตอบเลข1เนี้ยแต่บันดันไปกดเป็นเลข0แทนซึ่งข้อ R1 จนถึง R7 เนี่ยไม่มีคำตอบที่เป็นไปได้ที่เป็นเลข0อย่างเงี้ยหรือจะกดเลข6ดันไปกดเลข9แทนดังนั้นข้อมูลมันก็จะเพี้ยนหรือ error ไปใช่ปะ วิธีการที่เราจะสามารถตรวจสอบ การลงข้อมูลของเราได้อย่างถูกต้องว่าเราได้มีการคีย์ข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไปจากปกติบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะจากที่โพยของเราที่อยู่ในโค้ดบุ๊กเนี่ยเราก็เข้าไปที่คำสั่ง นะคำสั่ง ความถี่นะครับนะทุกคนดูนะไปกดไปที่ analyze แล้วไปที่ descriptive statistics นะแล้วใน dialog box descriptive statistics นะให้เลือกที่ frequency หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นไอตัว pop up box ขึ้นมานะครับ pop up box อันนี้เนี่ยก็ช่องทางซ้ายมือเปรียบเสมือนกับช่องที่บอกเราว่ามันมีตัวแปรอะไรบ้างในการวิจัยของเราในครั้งนี้นะครับ ซึ่งตัวแปรที่เราใช้ในการวิจัยในครั้งนี้เนี่ยก็มีข้อ R1 จนถึง R7 ใช่ไหมนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนที่เรา label ไอตัวแปรแต่ละตัวไปเนี่ย เช่น R1 หมายถึง relationship with other ข้อที่ 1 เนี่ย ใน IBM เนี่ยมันจะขึ้นตัวเต็มมาให้เราด้วย แล้วก็จะวงเล็บ bracket เนี่ยต่อไอตัว R1 ไว้เนาะนะ gender นะ age อายุ ปีที่ศึกษา แล้วก็ faculty ที่เขาศึกษานะครับสมมติว่าอาจารย์จะดูข้อมูลทั้งหมดเลย ทุกตัวแปรทั้ง 20 คนว่ามีการคีย์ข้อมูลผิดพลาดไหม อาจารย์ก็จะไปเลือกข้อมูลมาไว้ใส่ในบล็อกที่ชื่อว่า variable ทางด้านขวามือนะการเลือกเราสามารถทำได้เลือกทีละอันก็ได้อย่างนี้นะคลิกแล้วก็คลิกไปอย่างนี้นะหรือว่าจะเป็นการลากก็ได้นะคลิกคลิกใช้นิ้วคลิกซ้ายเนี่ยนะในเมาส์เนี่ยแล้วก็ลากเข้าไปมันก็จะเป็นการลากข้อมูลที่เรากำลังสนใจเนี่ยใส่เข้าไปในบล็อกทางขวา หรือถ้าเราต้องการข้อมูลทั้งหมดใช่ไหมเรากดนะข้อมูลตัวแปรตัวแรก แล้วกด Shift ที่อยู่ในคีย์บอร์ด แล้วใช้เคอร์เซอร์เลื่อนลง Shift และเคอร์เซอร์เลื่อนลงจะพบว่ามันก็จะคลุมข้อมูลอย่างนี้ให้เรา แล้วเราก็คลิกทุกตัวแปรเข้าไปในช่อง variable หลังจากนั้นเมื่อเราคลิกตัวแปรไปในช่อง variable แล้วนะครับ เราก็จะกดโอเค ปึ้ง มันก็จะเข้าเปิดหน้าต่างviewer editor หรือว่าเป็น output editor ขึ้นมานะครับ output editor นะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นหัวข้อนะครับ หัวข้อกับหัวข้อย่อยที่เราวิเคราะห์ข้อมูลสั่งไป ส่วนตัว main หลักของมันก็คืออยู่ตรงกลางตรงนี้ก็คือ มันก็ทำให้เรารู้ว่าข้อมูลเบื้องต้นที่เรากำลังวิเคราะห์หรือสกรีนนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะอ่ะมาดูอันแรกก่อนตารางอันแรก ตารางอันแรกก็จะเป็น summary เป็นสถิติที่ summary ข้อมูลทั้งหมดนะนั้นเรามี 7 มีตัวแปร R1 จนถึง R7 ใช่ไหมแล้วก็มี gender มี age มี year of study แล้วก็มี faculty เราจะพบว่าคำว่า n ก็คือจำนวนคนใช่ป่ะ n valid ก็คือว่านะกรอกกี่คนนะครับ ในที่นี้เนี่ยไฟล์อาจารย์เคลียร์หมดเรียบร้อยแล้ว ก็มี 20 คนเหมือนกันหมดก็คือ กรอกครบนะแต่ถ้าเรากรอกไม่ครบเนี่ยนะเราจะพบว่าตัวเลขคำว่า missing ตัวนี้มันจะขึ้นมาว่ามันกรอกไม่ครบกี่คนนะหรือมีตัวเลขสูญหายกี่คน เนาะ ต่อมาอ่ะเราจะต้องมาดูที่ตารางหัวข้อ frequency table หรือตารางความถี่ นะครับในตารางความถี่นั้นเนี่ย นะมันจะบอกว่า ชื่อตัวแปรชื่ออะไรอย่างเช่นตารางแรกอันนี้ ตัวแปรตารางแรกคือ relationship with other 1 ก็คือเป็นข้อ R1 มีคนตอบ disagree frequency คือ 2 คน slightly agree 2 3 คนนะslightly agree 11 คน agree 2 คน strongly agree 2 คน รวมเป็น 20 คนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย วิธีการที่เราจะ screen data ว่าเราลงผิดลงถูกเนี่ยนะให้มาดูตรง frequency ตัวนี้ นะครับว่า มีการคีย์ผิดหรือไม่ ถ้าเราคีย์ผิดนะ ถ้าเราคีย์ผิดยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า อาจารย์แอบไปคีย์ ข้อแรกตรงนี้นะ คนที่ 1 ข้อ R1 เนี่ยนะ จาก 5 นะครับ อาจารย์จะคีย์ไปเป็น 50 คีย์ผิด คีย์ลั่นนะ แล้วดูว่าเดี๋ยวตอนวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยนะ มันจะเป็นยังไง โอเค เราจะพบว่าจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวเลข 50 โผล่ออกมาตรงนี้ใช่ไหม มีอยู่ 1 คน ดังนั้น อ๋อ รู้เลยว่า เมื่อกี้ฉันกดผิด แทนที่จะกด 5 ดันไปกด 50 เราก็จะต้องเข้าไปดูว่า 50 ตัวนี้อยู่ตรงไหน นะครับ วิธีการดู นะ เราก็คลิกตรงนี้ คลิกตรงค่า R1 เพราะว่าใน Output บอกว่า เมื่อกี้ R1 relationship with other ข้อ 1 มี 50 มันโผล่ออกมา แต่มันไม่รู้ว่าเป็นคนไหนใช่ไหม เราเข้าไป Data ถ้าข้อมูลคนน้อยเราก็รู้ว่าอยู่ตรงนี้ใช่ปะแต่ถ้าข้อมูลคนมาก นะ เราคลิก ลากตรงคอลัมน์นี้ทั้งคอลัมน์นะ แล้วไปกดตรง ฟังก์ชันไอตัวเมนูไฟล์ตรงนี้ที่เป็นรูปของ กล้องส่องทางไกลนะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า 50 ไป แล้วให้มันไฟล์ next ตรงนี้ จะพบว่ามันจะพาเราไปยังเลข 50 ตรงนี้ นะครับงั้นเราก็มาแล้วเราก็แก้เหมือนเดิมก็คือเลข5นะแล้วก็เซฟไปซะ นะครับ เราก็สามารถแก้ได้ ดังนั้น ในตัว output ตรงนี้ นะ เราก็ไปไล่เช็คในแต่ละข้อมูลเลยว่า ตกลงแล้ว R1 มีข้อมูลที่เราคีย์ผิดไหม R2 มีไหม R3 มีหรือเปล่า R4 R5 นะครับ ไล่ไปจนถึงอายุนะ gender อายุปีที่ศึกษาแล้วก็คณะนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะสกรีนข้อมูลเบื้องต้นว่าเราได้มีการคีย์ผิดหรือคีย์ถูกอย่างไร หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราคีย์ถูกแล้วก็นำไปสู่การที่เราจะจัดกระทำตัวแปรก็คือจัดการข้อมูลในตัวแปร แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลต่อไปครับ